อุปกรณ์จับจับปลา
เป็นไซหรืออวนนะไซ
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยแล้ว
นกอะไร นั่นไม่เท้านก
เอานกอะไร
เออ โหเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลย โอเคสวย อ่ะ โอ้โห adventure สุดๆนะครับพี่น้อง ไหวไหมยัน
อาจารย์ได้ไหม
ถอยก่อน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 ถอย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 
ถอยครับ
เออ
เป็นดินเหนียวนี่แหละอาจารย์
ไอ้ว่าไม่ปูกับหอยนะ เหมือนกับ
น่าจะ
นี่นี่นี่ก็ตัวหนึ่งอันนี้ก็ตัวหนึ่งนะ
แต่น่าจะเป็นไม่ได้เหมือนอันนี้ก็เป็นแบบพวกเล็กๆอาจารย์เส้นเล็ก
อืม อ่า ปู จะได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าพอใบป่ามันจะเริ่มเบาเบาบางโอเค อ่าหน่วยกล้าตายของเรามีคนหนึ่งนะ เห็นไหมครับเราอยู่ในดงป่าเลยวันนี้ นะครับมาลุยเส้นทางที่ไม่เคยเดินมาก่อน อ่าไปต่อ อืม อ่ะไป โอ้โหครับดูสิทิศดิกดูสิ
ดู
เออเตยมาไหวแบบนี้เหรอ เป็นไงล่ะครับ ซ่าดีนัก <laughs> ลองถอดรองเท้าเลยเนี่ยโคลนมันดูดนะครับ นี่ก็เรียกว่าโคลนดูดใช่ไหมเนี่ย
เออ โอ้
อ่ะ โอเคมันจะดีขึ้นพอพอนี้มันจะดีขึ้น
เรียบร้อย
โอเค ผลลัพธ์
จากเต็มยศตอนนี้
เดี๋ยว
เหลือแค่ในสิบ
นี่เราเราเรากล้าไม่ใช่เราทำอะไรกันนะเราเราแค่เอารองเท้าเอ่อท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ
ไม่ออกยัง
อ๋อ โอ้ โหเดี๋ยวรางขาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงดึงไอ้ทิศทางด้วยไอ้ส้นขึ้นไอ้ส้นขึ้นส้นฝ่ายด้านข้างด้านส้นขึ้นมา อ่า เอาส้นขึ้นมาดึงดึงส้นโอเค
เออโอเค
ฮะ ยอด ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ
ดินห้อย
คือทั้งทั้งทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะครับนะว่าโคลนมัน มันจะลึกขนาดนี้ไม่มันคือไม่ลึกมากแต่ว่ามันเหนียว เนื้อโคลนนี้มันเหนียวแล้วก็ มันไม่มีน้ำ น้ำขึ้นมาหล่อลื่นในการเดินนะนะแล้วเราก็ใส่รองเท้าบูทด้วยพอใส่รองเท้าบูทมันก็เลยยิ่งโคลนยิ่งดูดแล้วต้องถอดเลยไหมต้องถอดแบบนี้แล้วนะเออ ไม่งั้นเอาชีวิตไม่รอดนะ แต่นี่เป็นการก็ว่าเป็นเป็นวิธีการขั้นตอนเอาชีวิตรอดเลยนะ
ใช่
โอ้ยน้ำน้ำขึ้นมาถึงเนี่ย เออน้ำเกือบถึงแล้ว นี่มันที่เรือปลาเนี่ย เนี่ยมันสดมากเลยอ่ะ เนี่ย เขาเพิ่งเดินมา แบบสดๆเลย โอ้สวัสดีทำไรนะครับ หลุดออกจากป่าแล้ว ขอบแดงที่เดียวครับขอบขอบน้ำน้ำกำลังขึ้นกันตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับออกมาแล้วนะครับสภาพ
ภาพก่อนมา
ท่านผู้ชมดูครับ
ก่อนมากับ ระหว่าง <laughs> เหมือนเหมือนแบบอพยพอะไรสักอย่าง
หายเรื่อง หายเรื่องดีแท้เนาะดูตารางน้ำแล้ว น้ำเริ่มเนี่ยเริ่มขึ้นสูงมาตอนสองนาทีเริ่มได้ขึ้นมา แต่ตอนเดินต่อก็ ไอ้ยเราสำรวจ เออใช่จริงด้วย เออค้นพบแล้ววิธีการ <laughs> ขอบคุณ คนที่มาเดินตามหน้า เราเจอจันรอนไป ไปลุยมาตรงนี้เห็นแล้วเห็นร่องรอยโอ้ยังอยู่เหรอ
เข้าไปตาม
โอ้ยังอยู่โอ้โชคดีมากเลยนะ
อยู่ครับ
อุปกรณ์ หาปลากำลังอยู่นะครับ เออ โอเคเดินสบายเลย
ก็คิดว่ามีอะไรอยู่
เออ เออมี ตรงนู้นจุดนู้นนะครับ เป็นจุดที่ หรือว่า น้ำมันมาช่วยป่ะเนี่ย
ช่วยยังไงวะเนี่ย
โคลนมันอาจจะ เท่าเดิมไหมแต่ว่าน้ำมันมาช่วยเราไง ทำให้เราเดินสะดวกขึ้น
ผมว่าอย่างนั้น
อ่า แต่ว่ามันแข็งเนาะอาจจะมีใช่อาจจะตื้นตื้นกว่าเดิม โคลนใหม่หรือเปล่า ไหลลงมา
แน่ใจ
ไม่รู้แกะได้หรือเปล่านี่คืออุปกรณ์ของเราครับโอ้ยาวดีกว่านะมันมีมันมี วันก่อนเราแบบว่าครับเพื่อไม่ให้มันเป็น อุปสรรคของสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะงูที่ตาม ตามมาค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับ เอาละครับตอนนี้ล้างรองเท้า ล้างโคลนแล้วเก็บขยะอวนแล้วก็
เคนเอา
คือแผนเราวันนี้เนาะ แผนเรา เดินเป็นวงกลมนะครับแต่ตอนนี้คงจะได้แค่ครึ่งวงกลมนะ แผนเราเดินเป็นวงกลมเดี๋ยวว่า เราไปตั้งแคมป์
ได้นะอาจจะไม่ครึ่งก็อาจจะทางเดิม
ได้ครึ่งวงกลม สิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คืออย่างก็คืออาจารย์ทรภาคภูมิใจมากวันนี้มาเก็บขยะที่เราทำไว้เองเนาะ
ใช่
คืออวนนะ แล้วรับผิดชอบนี่เป็นเป็นเป็นนักเรียนที่รับผิดชอบมากเลยนะ เต็มสิบไหมเต็มเต็มสิบหรือเปล่า โอ้ได้ตึก มาอะไรของเราครับตึกทีคลินิก เฮ้ยปาตีนปาตีน ลูกมัน อ่านี่นะครับ อ่า เล็บถ่ายอ่าเล็บถ่ายเลื้อยคลาน การสละถุงเท้ารองเท้ารองเท้าไม่สละแต่ว่าถุงเท้าสละได้ ของอาจารย์สละไปข้างแล้วนะ <laughs> ข้างนี้สละแล้วข้างขวาสละแล้วข้างซ้ายยังยังไม่หลุดนะโอเค ไป อาจารย์ได้เปรียบเลยนะเดินเดินตามรอยเท้าเธออะ <laughs>
ด้านขวาก็เดินหน้าที่ด้านซ้าย
อ๋ออ๋อ
ซ้ายซ้าย
รอบนี้อาจารย์ถอนนำนะ โอ้โคลนมันมันมันโคลนใหม่เลยเนาะ มาทับถมขนาดนี้เลยเหรอ ถึงว่าทำไม พื้นที่มอเนี่ยมันมันได้พื้นที่ออกไปไวมากเลยอ่ะเพราะโคลนมาทับถมเนี่ย
ตอนที่น้ำลงอาจารย์
พื้นที่งอกเพิ่ม เออ
ตอนน้ำลงมันมาจากบนบกมา
เออมันบุกด้วย ทะเลก็พัดเข้ามานี่ทับถม
รูเบลเลอร์เลย
นี่เป็นเรื่องของกระบวนการ process ของ deposition โอ้โห สนุกสนานนะครับ อ๋อ ปุ๊บ เจอโคลนกันแล้วครับโดดไปได้
รอยเท้าคนด้วย
ตัดขวาตัดขวาขึ้นไป ไปขวาไป ฝั่งที่เรากินกาแฟกันก่อนแหละ
รองเท้ามันหลุด
Walkway
โอเค
อ่า รันเบี่ยงซ้ายนิดนึง
จะไปเบี่ยงหน้าครับ
อ่า อ่าเนี่ยน่าจะเป็นทางเนี่ย
ผมนี่
เป็นไง ว่ามะซิดดิกอิสฟานมูฮัมหมัด คิดถูกเอ้ที่ไม่มา ดูสภาพพวกเราดิครับโอ้โห หนักกว่า ทุกครั้งที่เคยมา ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ อ๋อทุลักทุเลมากนะครับ ถือว่าเป็นการ adventure แบบสุดๆเลย อุปกรณ์ป้องกันเอาไม่อยู่เลยวันนี้นะ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นะอุปกรณ์ ลุยโคลนลุยน้ำเอาไม่อยู่เลยนะครับขออาจารย์ก็ไม่อยู่ตรงสละรองเท้าถุงเท้าไปคู่เลยนะ ทุกครั้งไม่เคยเป็นแบบนี้ นะ ก็เรานั่งพักตรงนี้เดี๋ยวก็จะ หาที่ดื่มกาชงกาแฟต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันนะ ต้มกาแฟ ดูสิครับสภาพ หลับสบายได้คือดี
สลบ
อาจารย์บอกว่า ไม่พาแฟนมาคิดถูกแล้วนะ
<laughs> รอบหน้า
ไม่ไม่ไม่พาเอ่อน้องลูกตาลมา คิดถูกแล้ว
ไปดูนกอยู่รู้เลยอาจารย์มีคนนะ
ขอขอดูใช่ อืม เดี๋ยวเขาจะเห็นเราคอน แต่ตอนนี้นะ เราได้จุด จุดตั้งแคมป์เลยเนาะเดี๋ยวจะต้มน้ำกินกาแฟกัน
สวยเลยครับ
นะครับนะฮะสวยมาก
อาทิตย์กำลังตก
บรรยากาศดีใกล้กับหอดูนกนี้ นะครับเหลือเรามีใต้ตรงนี้ไม่อยู่
ได้เลย
อ่า นี่หมูไปหมูไปแล้วเอาละ แปดจุดแปดจุดนิดนึง
ไป
โอ้กาแฟได้เลย
ใช่ <laughs> เที่ยวอาจารย์สวย
เออแก้วอันนี้ของ bushcraft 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 สไตล์นี้เลยอันนี้ของแท้ bushcraft แท้เลย อันนี้เรา ต้องหาไม้ฟืน อันนี้อุปกรณ์หาหาฟืนเนาะดอนเธอเธอไปเอาฟืนเนี่ยเนาะเธอไปเอาแล้วก็วางนี้แล้วก็หิ้วมาเลยทีเดียว โอเคเอาฟืนมา
อาจารย์จะใช้กล้องไหมใช้กล้อง
เดี๋ยวอาจารย์ ไปคนเก็บฟืนเนาะเก็บฟืนสมัยเอ่อมนุษย์โบราณนะต้องไปหาต้องอยู่กับป่าใช่ไหมไปหาฟืนมาไป เดินเดินเข้าป่าไป
เอาละครับมาเก็บฟืนกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ฟืนจำนวนหนึ่ง ต้องเลือกไม้ที่แห้งๆนะครับผม
โอ้คนหาฟืนกลับมาแล้ว เออเดี๋ยวโอเคเพียบ
กลับเลย
อ่า
ใส่ไงครับ
ต้องใช้กิ่งไม้น้อยต้องหรือว่าต้อง อ๋อมัน อ๋อขออาจารย์ไม่ถึงแล้วดูวะ ไม่ไป โอเคเต็นท์เสร็จนะครับเต็นท์ชั่วคราวคืนนี้เราจะแก้มนอนที่นี่กันนะครับ
ลมบกกลางคืน ลมบกกลางคืนครับอาจารย์
ฮะ
ลมทะเลกลางวัน
คือทะเลนี่มาจากทะเล
ลมทะเลทะเลพัดเข้าหาฝั่ง
อ๋อนี่แต่
ลม อันนี้ลมลมฝั่งเข้าพัดหาทะเล พัดมาจากฝั่งนู้นมา
พัดไปนู้น ถือว่าเป็นลม
พัด พัดไปนี้
ลมไหม
ทะเลอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมจ๊ะ
ออกออกเออออกใช่ เข้าสู่ทะเล
เขาก็ เป็นลมบก
ลมบกใช่ไหม ลืมให้เธอจุดไปนะเมื่อกี้นะ ทีนี้ เก็บมาไอ้ โอ้โอ้โห สวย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 
เรียบร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปบอกยามเดี๋ยวยุ่งเลยเดี๋ยว
เรียบร้อยไฟไหม้ แต่น่าจะไม่มีใคร
ไป มันจะลืม ใส่ไปเลยไม่เป็นไรใส่ไปเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพอจะไหม้มันมันกลับไปสลายไป มันจะลดลดระดับของมันอีกชั้นไง
วางได้แต่
อ่าโอเค
ใส่น้ำ
นมหก โอเคปุ๊บ อ่าล่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคได้ยินต้องได้ยินเสียงมันนะ อืมโอเค
เกือบล้น
แล้วมันมันมันตำตำ แล้วไฟเธอทำให้ บรรยากาศมันมันมันได้มาก โอเค อืมสวยมากนะครับ อ่ะโอเค โอ้บรรยากาศเป็นไงชาลอน
ยอดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
สำราญ
อ่ามาอยู่ร้าน ครับ กาแฟ ครับก็ปิดจบด้วย ด้วย
ไปให้ก่อนไหมนี่
ความสนุกสนานตื่นเต้นนะครับก็เหนื่อยสุดยอดในปีกว่า การดำรงเองก็ เพิ่งวันนี้วันแรกที่ว่าอยู่ มอมาสิบกว่าปีแล้ว เพิ่งวันแรกที่ว่าลุยโคลนแบบจริงจังมากวันนี้รองทงรองเท้าปลิวหมดเลย นะครับเลยลุยโคลนตั้งตัวเอาไว้อยู่
เอาไม่อยู่
<laughs> เจอโคลนที่มันหนืดมาก มันเหนื่อยมากเลยนะครับมาถึงเก้าแล้วดูไปก่อน โอ้โหเราดูดาวด้วยเหรอ ใช่ ข้างหน้าเรา เม็ดเนาะ คนมันขึ้นมาไม่เจอ ไกลๆกัน เป็นไงจรันตอนวันนี้อยากจะ เอ่อคุยอะไรกับชาวโลกบ้าง
ชาวโลก
เออชาวโลก
ก็ประสบการณ์แปลกใหม่อีกอย่างก็คือมาเที่ยวกับอาจารย์รอบนี้บรรยากาศดีมากครับอาจารย์
อืม
ก็ได้คุย
มีอะไรก็นะเข้าติดตามในช่อง Bushcraft Conservationist นะครับ Bushcraft นักอนุรักษ์ แนวก็เป็นแบบนี้เนาะแนวสัมผัสธรรมชาติ บางผมที่ต้องไปเจอธรรมชาติก่อนเสร็จแล้วก็ไปนั่งแคมป์กันนะครับแนวอนุรักษ์ ก็ กดไลค์กดติดตามกด subscribe เนาะ นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันตอนนี้ได้กี่ sub แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนาะเกือบสามร้อยแล้ว เกือบสามร้อยแล้ว พี่น้องช่วยกันให้ถึงห้าร้อยนะ เพื่อจะได้มีเออ เผื่อว่าจะได้กินค่ามีค่าขนมกาแฟกาแฟกันบ้างเนาะ
ค่ากาแฟ
เออเพราะว่าอุปกรณ์ก็ลงทุนไปเยอะแล้วยังไม่ได้กลับสักบาท
แต่ก็ทำได้
น้ำมาครับ โอ้พอมันเลยมันไหลมามันก็เร็วเนาะ
ก็น้ำเลยใหญ่
ใช่ โอเคแล้ววันนี้เรา say goodbye เอ้ย say good night เนาะ say good night see you next time see you พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
คุณนาย
โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย good night good night.